สบายดีทุกคนสภาสภาอันผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วเมื่อนี้เขาเป็นอาทิตย์ที่สองแล้วจ้ะทุกคนอยู่กับโราพว่ไปเที่ยวก็คือว่าเห็นลูกสาวมากลับมาเรากลับมาได้สองเมืองละเพิ่นเป็นใครแล้วไม่ยากแล้วมาสง่งแม่เป็นใครแล้วก็เด็กน้อยเราเงาได้คิดฮอนแมวสัญสญาแล้วเรามาสง่งเลยสองฟองดีสบายดี สบายดีสบายดีก้านี่ลืมเพชงอะไรสบายดีสบายดีสมุนหวาเหลือเกินเจ็บหัวลูกแล้วลูกสาวเป็นไอแต่คือก้าวและเป็นไอแต่ตอนเวลาไปนอนเป็นไอแต่ตอนตอนเวลานอนนะทุกคนตอนสายแล้ก็เลยลำบากมะน Ta hein. hmm. Maman. Oui, mais... oui. Qu'est-ce qu mais... Ah, tu vois? Comme ça? Comme ça, <laughs> ah, parler. Oui, elle a parlé. Coucou, Coucou, moi,

ตอนอยู่กับลูกซากันสองคนโอเคโอเคแบบมันคนโทง,ง่ายสินะเมื่อวานนี้สติกเอาลูกไปรีเดินเหรสองคนล่อมึงแต่บบได้มีเวลาเห็ุวิดีโอหรอกคนมันบุ่นวายาสติกคิดว่าตั้งแต่ว่ากองละสีได้มีเวลาเห็ุวิดีโอถูกมือทุกมือตัวความจริงบอบบม,มีเวลาเลยขณะเวลาจับโทรศัพท์ก็มีเวลาจับโทรศัพท์ก็แล้วก็บุมมอารมณ์เสียวิดีโอสินะจับโทรศัพท์ก็มีแต่จับเรือนมออือ แค่เป็นปากกาส่งวิดีโอฮาล่าต e> ่สติยังบ่มีเวลาตัดเด้อสติสิตัดนทุกคนเบิ่ง่ะไปเที่ยวทิพเราไปเที่ยวเราส่งมาทุกมือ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 ถูกมืออีกสองมือป้าปาก็กลับมาแล้ว มุนไหวเลยนคนเออสติกกำลังซีมาอันนี้วะสติกมีนัดกับอันอย่างว่าช่วยเหลือของอัน,นอย่างว่าอ,อ่บริการการช่วยเหลือมันบอกแผนการช่วยเหลือ,อยวนห้องการอ่ะแผนกการช่วยเหลือข้องอันประกันสุขภาพทุก็กคนบางทีเขาช่วยสติกกันสิล้มกันปรึกษากันว่าอันที่สติกเจ็บมือนะเจ็บมือเป็นอันนี้นะ สติกสได้เห็ดเบียกหนักสติกสก็ดีใจเลยเนบอกว่าตำอะไรอยากเห็ดหยังเสียสิ่งตรงซออเห็ดเบียกที่มันรึบนหนักแม่บ้านแน่นอนสติกกับเห็ดบะได้แต่สติกอยากไปเห็ดเบียกอยู่อันดูเล็คแล่ทุกคนจะติดอยากเห็ดอยากลองอยากไปเห็ดทุกอย่างคือดิสติกบอสติกมีหลายอย่างที่อันอยากลองอยากเห็ดอยู่ดีบอกว่าจะเป็นเบียกซูซี่สติกกับอยากเห็ดคือเก่าแต่ว่าคือว่าเบียกซูซี่มันเห็ดเบียกอยู่กับคนเอเชียสิในพวกสติกแล้วว่ามันบอสติกบอนได้มันบอเท่าภาษาแต่ว่า ใครทีสนใจจะดูแค่ยักได้เงินก็แค่ยักได้เห็ดเบียกเสเบียกที่มันง่ายง่ยายจะติยักเห็นเลี้ยงหลายอยา่างเดี๋ยวก่อนหลายอยา่างแต่อันนี้เราสิไปลมิึงห้องการอันนี้เพิ่งสิลมกันแล้วกันน่าจะได้อันนี้ยะน่าจะได้ไปเหียนเหียนน้อยนึงแต่บงเหียนอย่างกับเหียนขับรถไปมีกองดุนยนั่นคือการทำอิดอันนี้เป็นสำคัญเิึงสิขับรถได้หรือเล่าแต่ C'est bon C'est bon C'est bon Oui C'est bon Oui C'est bon Oui C'est quoi c'est bon en français C'est ma belle kakisha Oh non, c'est bon C'est bon, c'est bon C'est ma belle kakisha D'accord, tu sais que c'était très belle. ฟินนี่มองเฉยแบอก็เลยเกี่ยวกันนี่ลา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 ลลาก็คือเวลาเปลี่ยนมือวันนี้บ่เปลี่ยนมือวันเอ่อเปลี่ยนมือคืนหลังวันเสาร์วันอาทิตย์ละทุกคนวันที่เอ่อเสารหกวันที่สัปเจ็ดเวลาเปลี่ยนตื่นมาวันเสาร์ก็แบบรู้สึกว่าอย่างวะรู้สึกว่าตื่นสวย ราปกติเด็กน้อยแล้ตื่น7:00นเป็นอัตโนมัติเป็นเอ่อแล้วบัดนี้เราเวลาเปลี่ยนตื่น8:00นความจริงเด็กน้อยอยู่ในหัวเขาบ่ได้เปลี่ยนหยังดอกเปลี่ยนแต่เวลาเพราะว่ามันเวลาไว้1ชั่วโมงินะมอตอนนี้นี่อยู่ลาวกับอยู่ฝรั่งเศสต่างกัน6ชั่วโมงวิชไอ่เราอเคมาสิตบมือซะินซะตบมือเลยเด้อโอเค มาพรเนียเปิมจังด้วยเมื่อวานนี้ก็บุได้พาลูกไปใส่อ้าวเมื่อวานนี้ไปแต่ต้นเ้าไปแต่รีเดนเพราะว่ามันทิตกันมื่อนี้วันจันทร์เลยือว่มันที่เแปมื่อนี้ออแคนี้ปุ๊กก็ุ่่กับ้าลัเลเดโอเคีอ่ะเพื่ะเป็นแฟนเป็นนแล้ก็สบาย

มันนี้ิพาลูกไปยากแต่ว่าเป็นอากาศเป็นยามหนาวเลยทุกมันเข้าหาก็คือว่าเวลาเปลี่ยนก็หมายความมันเข้าหาเป็นอีเวนเต็มตัวแล้วจนเป็นยามหนาวนะแล้วเขาละดูหนาวเย็นเจ้าติน้ำหนักตอนนี้น้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้นนะได้อันหูซส้อ่นหน้าตัวเองเบ่งเดี๋ยวนึงสินะเบ่งเนาะเวลาเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหน้าเลยนะเฮาหูหมุมตัวเองบางหน้าหน้าตุยอยู่สังจังไดสินะแต่กะ น้ำหนักขึ้นหน่อยหนึ่งน้ำหนักขึ้นก็ดีใได้สิประมาณสี่สิบสี่บอกลืมละสี่สิบสามสี่สปกติสี่สอแต่โอเคสติ๊กยักได้ประมาณสี่สิห้าก็โอเคละเพราะว่วาหุ่นแบบสติกบริสุทธ์ลายสิน,นี่ยก็แค่ลอยเท่าต่าลอยห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดลอยห้าสิบหเป็นคนต่ำๆตล้วได้สี่สิบห้าก็สิบปักฟ์<อ> กำลังเป็นบัตเปลี่ยนกันมากันนีลาบุ๊บั๊บเอาหัวใส่ไหน่เธอจะอะไรปะอะไรเห็ุมาละลดกุ วอาน่ารักจังตลบบังสิบะลงไปหยาบบังวันนี้อยากเห็นคลิปลงถุงมือทุกคนแต่มันคือว่ามันมัน อ,อ่ามันก็สติกก็สีเห็ดฝันความจริงอ่ะโมเมนเห็ดฝันดอกแล้ก็แค่เขือบสติกิดว่านะเขาน่าจะเขือเพราะว่าฝันดำตอนนี้เรกซาสามหนึ่งหนึ่งสองสามสามเลมแล้วเขาก็แค่เขือไปอได้ละสี่ร้อยทุกคนเขือบละประมาณสติกโบหัวประมาณเท่าไรทำในหม้อในหม้อว่าว่าประมาณเจ็ดหกเจ็ดปีฝันกับสีเริ่มล่วงมาสัน สติกก็ยักไปดัดฟันแต่กับเกอร์จะเทีือเพราไปด้วยกัขคาด์เาสิไปทามันเ่ราะสิไปท่ามันคลินิกเพราะว่าสติกที่ประกันสติกสติกมีประกันเนี่ยทถามว่าประกันสติกควบคุมบอ่สิเพราะว่าต้นนั้นแหะที่สติกมีนัดกับประกันสติกล่ะสติกถามทุกอย่างแล้วเขาเอาเขาเอาเจียห้าลายเียนะสติกเนึ่ย เพราะว่าประกันตัวนี้มันควบคุมหลายอย่างว่ะสันก็ว่าว่าสิเป็นนี้ยังมีหลายอย่างควบคุมหลายอย่างแล้วสติกเลยอยากหัวบ่งบอสวควบคุมฟันหรือบอสินะเจ็บ <laughs> ลูกสาวกินโอเคกินซีเรียลกินซีเรียลกับเล,ละ่ะกินซีเรียลกับนมอันลูกสาวกินทุกอย่างกินนมอันกินนมกินเห็ดแบบนี้เ่ะงูกินสิเหระทุกอย่างแต่ลูกชายก,กินแต่ซีเรียล Petit chat, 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 chat. On dit au revoir, on dit bye bye, la vidéo. Bye bye, cassabouya. Bye bye. Bye bye. C'est une bonne, bonne journée. Au revoir. Ouais. Bye bye. Comme ça. Ah. Bye bye. Au revoir. 嗯。Mm.